วันนี้จะมากอบกู้นะครับ น้ำท่วมที่สาขาหาดใหญ่มิดชั้นหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยยังเดินทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราเองจะต้องไปทำความสะอาดเลยเพราะว่าน้ำไฟอะไรยังไม่มีครับ ตอนนี้เองก็ขับรถไฟฟ้าออกจากยะลา จะมาดูกันว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ไหนกันบ้าง ลองมาตามคลิปนี้กันนะครับ เราเดินทางจากยะหานะครับ เดี๋ยวเราเองจะไปทางสะบ้าย้อย ก็ตรงปั๊มปตทนะครับ ให้เรา มาทาง เทศบาลตำบลสะบ้าย้อยนะครับ เราขับมาตรงเรื่อยๆนะครับ สุดทางเราจะเจอวัดถ้ำตลอดนะครับ ก็ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้เราถึงจุดสต็อปแรกแล้วนะครับ ตรงพลุหวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกตรงปั๊มปตทจะนะนะครับน้ำขังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ลึกมากครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงสำนักงานเทศบาล ตำบลนาทวีนะครับ แต่เราจะเลี้ยวไปจะนะก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะไปชาร์จรถ คือในหาดใหญ่อะมันชาร์จไม่ได้ครับ มันปิดหมดเลย ตอนนี้ก็ชาร์จรถกันสักแป๊บนึงตอนนี้ก็ชาร์จแบต100%กันแล้วนะครับ เดินทางเข้าหาดใหญ่กันนะครับ เพราะว่า ใน เมืองหาดใหญ่อ่ะไม่มีสถานีชาร์จเลย ตอนนี้ก็ออกจากปั๊มจะนะแล้วนะครับ ดินสไลด์นะครับ เนี่ยตรงทางก่อนเข้าหาดใหญ่ ตอนนี้ก็ถึงหาดใหญ่กันแล้วนะครับโห แบบ เละเลยสองข้างทางแบบ เต็มไปด้วยขยะสภาพครับ เนี่ยสภาพ เนี่ย บรรยากาศ ของสภาพหลัง น้ำลดครับ